สวัสดีค่ะ ข่าวบันเทิงอารมณ์ดีดีมาแล้ว กับมิ้งดาวกระจาย เริ่มประเดิมข่าวครบคับจอของวัน ด้วยข่าวแรกข่าวนี้
ทำเอาแฟนๆ ฟิน เมื่อสาวยายาอุรัสยาเซอร์ไพรส์หอบช่อดอกกุหลาบสีขาวมาแสดงความยินดีในวันรับปริญญาของหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะกันถึงที่บ้าน แถมงานนี้ยาย่ายังควงคุณพ่อซีกู๊ดและคุณแม่ปลา เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีด้วยหืมสองครอบครัวใกล้ชิดกันแบบนี้ดีๆนะแบรี่
อ่าใช่ครับใช่ก็จริงก็จะมีทั้งน้องญาญ่ามีทั้งอ่าพี่ดาก็ส่งอ่าดอกช่อดอกไม้มารวมถึงญาติญาติเพื่อนแม่เพื่อนผมก็มากันนะครับผมก็น้องก็เอาดอกกุหลาบขาวมาแสดงความยินดีด้วยครับผม
มีความหมายไหมกุหลาบขาว
เอ่อจริงๆก็มีเยอะนะฮะจริงๆจะเป็นดอกอะไรสีอะไรก็ชอบนะครับผม
คนแซวว่าเป็นรูปแบบรูปรวมครอบครัวสองครอบครัว
อ๋อไม่ละครับไม่ละครับก็ลงลงรูปปกติ
ขอย้อนเข้าสู่การที่สองครอบครัวได้เจอกันนิดนึงค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ได้คุยอะไรกันไหมตัวเราเองได้คุยกับ
ก็คุยปกติครับผมผู้ใหญ่ก็คุยกันปกติไม่มีอะไรพี่เออ
ส่วนเรื่องปีนี้เป็นปีชงของณเดชน์ก็มีกังวลหรือกลัวบ้างเปล่าคะ
เอ่อชงไหมฮะจริงๆมันก็แต่ละปีมันก็มีปัญหาแตกต่างกันไปนะครับผมผมว่ามันก็มีเรื่องราวให้ต้องแก้ไขทุกๆปีนะอย่างที่ทุกคนคงทราบกันดีก็ไม่เป็นไรครับมีปัญหาก็แก้ไขไปแต่ว่าอะไรที่มันป้องกันได้เราก็ป้องกันไว้ก่อนครับผม ก็ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องอะไรที่แบบว่าเดือดร้อนกับตัวหรือว่าเรื่องเจ็บป่วยอะไรไม่มีครับผม
เรียกว่างานแน่นจนไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยค่ะสำหรับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ทั้งงานเพลงงานละคร แถมเดือนพฤษภาคมนี้หนุ่มบี้ยังต้องเตรียมตัวไปแสดงละครเวที Waterfall ที่ แอล เอ อีกด้วยอ่ะอานี่ก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้ว ตื่นเต้นไหมคะเนี่ย
ยังฮะก็ไปตื่นเต้นตอนใกล้ๆเล่นอ่ะผมจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ยังตอนนี้ก็ซ้อมไปให้เต็มที่แล้วเวลาใกล้จะขึ้นเวทีจริงๆแล้วนะตื่นเต้นครับผมเออผมบินไปเตรียมตัวต้นเดือนเมษายนครับต้นเดือนเมษายนก็เตรียมตัวแล้วแต่ว่าเล่นจริงๆเนี่ย มิถุนาก็คือประมาณยี่สิบเก้าพฤษภาก็เล่นละประมาณนี้
เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่ายุ่งจริงๆ ขนาดวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมายังไม่มีเวลาพาสาวโม เอ้ย พาใครไปไหนเลยอะ
ทำงานยังแยกร่างอยู่เลยผมจะไปสวีทได้ยังไง
เขาไม่น้อยใจหรอ
โหคนในวงการบันเทิงเราต่างคนต่างทำงานอะเนาะเข้าใจซึ่งกันและกัน
จะไม่มีพาไปกินข้าวนอกรอบหรืออะไรยังไง
ไม่หรอกครับคงยังแต่ว่าถ้ามีโอกาสว่างๆเงี้ยปกติเมื่อเราเราเออถ้าเกิดว่าเราเลิกกองเราว่างเลยเอ้ยว่างว่างคุณว่างผมว่างก็ไป
สองคน
ได้กี่คนก็ได้ได้หมดกี่คนก็ได้ได้หมด
ส่วนนางเอกสาวแป้งอรจิรา วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาบอกเลยว่าแฮปปี้มากๆ เพราะตรงกับวันเกิดอายุ สามสิบ ปีพอดีพอดีอะแถมวันเกิดปีนี้ยังพิเศษสุดๆ เพราะว่าได้แท็กทีมพาพ่อแม่ไปเที่ยวไกลถึงเกาะฮ่องกงซะด้วย
บังเอิญว่าวันเกิดแป้งใกล้กับวันเกิดพ่อด้วย ก็เลยเหมือนปีนี้ก็เลยอยากจะเหมือนอยากจะพาพ่อแม่กับครอบครัวไปเที่ยวก็เลยพาครอบครัวไปเที่ยวฮ่องกงค่ะ
ทางสามีได้มีของมีของขวัญอะไรให้เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่
ไม่อ่ะก็ <laughs> แต่งมาหลายปีแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วล่ะเออมันไม่มีเซอร์ไพรส์แล้วล่ะอยากได้อะไรก็บอกเอา
แม้ว่าช่วงนี้นางเอกสาวเบลล่ารานีจะยอมรับว่าห่างจากพี่ชายคนสนิทเวียร์ศุกลวัฒน์เพราะว่าต่างคนต่างยุ่ง แต่ก็มีคนตาดีแอบเห็นหนุ่มเวียร์เป็นสารถีตามรับตามส่งสาวเบลล่าถึงมหาวิทยาลัยตลอดตลอดหืมจริงปะคะเบลล่า
อุ้ยไม่มีเลยค่ะ ไม่มีไม่มีไปเองตลอดเลย ก็เป็นห่วงปกติ เป็นห่วงปกติค่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่มีค่ะไม่มี ไม่มีค่ะ โอ้โหจะขายหมดหรือเปล่านะ <laughs> อุบัติเหตุจะบอกว่ามันก็เกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องต้องระวังมากขึ้นไปอีก
ทำเอาสองสาวฝาแฝดจากละครเรื่องบ้านศิลาแดงนิกกี้นิโคลและมิลลี่คามิล่าปลื้มปริ่มกับ feedback สุดๆ เพราะแววมาว่ามีแฟนละครจากประเทศจีนและลาวได้ติดตามชมความน่ารักของสองสาวจากละครเรื่องนี้ซะด้วย
ดีใจที่แบบคนแบบคนจีนคนลาวอะไรแบบนี้ดูด้วยค่ะ ก็แบบไม่นึกว่าจะนึกว่าจะเป็นแค่แบบคนไทยดูเท่านั้นนะคะปลื้มค่ะก็ หายเหนื่อยนะคะ คือมัน มันปลาบปลื้มที่คนไม่ว่าคนจะชมหรือว่าคืออย่างน้อยเขาก็ได้ดูละครที่เราถ่ายทำมานานนะคะ ก็ค่อนข้างดีใจค่ะ
ช่วงหน้าจะเป็นเรื่องฮอตๆของซุปตาคนไหนอีกบ้าง อ่ะ ไฮไลท์มาเร็ว
จากเดิมที่คิดว่าเป็นลูกชาย การเคยบอกว่าส่งไปอยู่โรงเรียนประจำที่อังกฤษพอเป็นลูกสาวอยู่บ้าน ไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็ก
มามะ มาดูความน่ารักสดใสของน้องปีใหม่ ลูกแม่แอฟกับพ่อสงกรานต์กันค่ะ บอกเลยว่าน่ารักน่าชังสุดๆ
สวัสดีครับแฟนๆดาวกระจายครับ โหวันนี้อุตส่าห์บุกมาถึงบ้านผมนะครับ แต่ผมรู้นะครับว่าคงไม่ได้มาหาผมหรอก แต่เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันนะครับ แต่ผมขอเตือนไว้กันนะครับ ที่บ้านนี้มี คุณนายใหญ่คุณนายน้อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เชิญเลยครับ
แหม่แหม่พูดซะตกอกตกใจหมดเลยนะคะหนุ่มสงกรานต์โถนึกว่าใครที่แท้ก็คุณนายน้อยน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดรักสุดหวง กับภรรยาสุดที่รักคุณนายใหญ่สาวแอฟทักษอรนี่เอง บอกเลยว่าวันนี้ exclusive สุดๆ เพราะคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแอฟสงกรานต์เปิดบ้านเตชะนรงค์ให้ดาวกระจายได้มาดูความน่ารักของทายาทตัวน้อยน้องปีใหม่วัยเดือนเศษที่กำลังน่ารักน่าชังเลย
นายน้อยนี่คุณย่าตั้งค่ะ คุณแม่คุณสงกรานต์ค่ะ เป็นคนแรกที่เรียกคุณนายน้อย คนอื่นก็เลยตาม <laughs> แล้วก็เป็นนายเราจริงๆ มีอะไรก็ให้เขาก่อน ก็ไม่ได้แบ่งหน้าที่ชัดเจนนะคะ ตอนกลางวันกันเขาต้องออกไปทำงานแอฟก็ดูค่ะ เย็นเขาเลิกงานเสร็จเขาก็รีบกลับมาช่วย
เวลาผมเลิกงานปุ๊บผมก็พยายามรีบกลับมาบ้านมาเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอคุณแม่เขาให้นมบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าแม่เขาจะค่อนข้างห่วงห่วงมากครับ ตอนนอนเนี่ยเขาจะเอาลูกมานอนด้วย แล้วพอนอนปุ๊บเขาจะเบียดผมไปเรื่อยๆครับตอนแรกก็เบียดอยู่ ตอนนี้แทบไม่มีที่นอนแล้วครับผม
อ้า บ้านนี้ใครใหญ่ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะคะเนี่ยว่าแต่ทั้งรักทั้งห่วงทั้งห่วงลูกสาวแบบเนี้ยถ้าน้องปีใหม่โตขึ้น คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้เป็นอะไรนะ
อยากให้เป็นนางแบบ Victoria's Secret ขายาวแบบนี้ลูกเราต้องเป็นนางแบบ Victoria's Secret แน่นอน อยู่ไปอยู่มาเริ่มพูดกับลูกแล้ว โตขึ้นเนี่ยนะ ลูกไม่ต้องแต่งงานนะ อยู่ไปนี่แหละ เดี๋ยวพ่อเลี้ยงเองไม่ต้องไปไหน จากเดิมที่คิดว่าเป็นลูกชาย การเคยบอกว่าส่งไปอยู่โรงเรียนประจำที่อังกฤษพอเป็นลูกสาวอยู่บ้าน ไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็ก ตอนหนุ่มๆต้องไปทำอะไรไว้แน่เลย
อ่าลูกคนแรกเพิ่งจะเดือนกว่าๆก็มีข่าวแว่วว่าหนุ่มสงกรานต์จะให้สาวแอฟพักแป๊บเดียวแล้วเตรียมมีเพื่อนเล่นให้น้องปีใหม่เลยอู้
อยากให้ปีใหม่มีน้องสัก คนสองคนอะไรอย่างนี้ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่แม่เขาด้วยครับ
ที่บอกว่าอยากได้ตามเทศกาลตรุษจีนอะไรอย่างนี้ทันไหม
วาเลนไทน์ได้ไหม ดูน่ารัก แต่ปีไหนก็ยังไม่รู้ไงคะเดี๋ยวดูอีกที
น่ารักน่าชังจนครองตำแหน่งหนูน้อยขวัญใจมหาชนเลยทีเดียวสำหรับน้องนาวาลูกสาวสุดที่เลิฟของแม่อ้อมพิยดา แถมล่าสุดยังได้ร่วมแจมลงจอในละครกับคุณแม่ซะด้วย แบบนี้ก็พร้อมดันเข้าวงการได้แล้วใช่ป่ะแม่อ้อม
แต่คงไม่ได้ให้เล่นแบบอะไรจริงจังก็คงประมาณเนี้ยแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
มีบทพูดบทพูดอะไรให้เรา
ไม่มีค่ะ <laughs> อะไรก็คือเล่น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 แค่นี้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบจะให้เป็นนักแสดงเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงให้เรียนหนังสืออะไรไปก่อน
ส่วนฝ่ายชายตอนนี้ที่ฮอตเวอร์ไม่แพ้กันต้องยกให้น้องภูดิสกิดใจ ลูกชายของพ่อป๋อแม่เอ๋ที่ใช้ความฮาฉบับคุณพ่อกระชากใจแฟนๆมาครองเพียบ
ไม่รู้ว่าฉายแววหรือยังแต่ว่าเขาจะชอบเต้นมาก ชอบเต้นได้ยินเสียงเพลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ทางคุณพ่อเลยไหมครับ
ทางพ่อพ่อปลูกฝังไว้ไงพ่อปลูกฝังไว้ไงชอบร้องเพลงชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งโตยิ่งหล่อไม่แพ้พ่อเจเลยจริงๆค่ะสำหรับลูกชายคนโตน้องเจ้านายจินเจตที่งานนี้คุณพ่อก็เอ่ยปากชมมาว่าชอบอะไรคล้ายๆพ่อเจมากๆทั้งร้องเพลงเล่นดนตรีแล้วก็กีฬาอะแต่อีกอย่างที่เหมือนเวอร์สุดๆคงจะเป็นเรื่องที่ห่วงแม่ปิ่นมากๆใช่ไหม
จริงฮะเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง
ชอบใส่แบบ เห็น นึกออกไหม
แม่เขาสวยแม่เขาสวย
ต้องโชว์สวย
แม่เขาสวยเขาโชว์ของไงพ่อยังไม่หวงเลยพ่อยังไม่หวงเลยทำไมหวงอ่ะแม่บอกไล่แม่ไปเปลี่ยน
เรียกว่าเป็นนักร้องหนุ่มสุดติสท์ที่เรื่องรักมักจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่แถมวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหนุ่มเป้อารักษ์ก็ยังสถานะโสดอีกด้วยแม่ว่าแต่โสดๆแบบนี้ลองนับดูบ้างไหมอะว่ากี่ปีมาแล้วนะ
อืมไม่นับเลยครับผมไม่นับเลยครับผมไม่กล้านับครับ
พี่เป้มีคิดคิดบ้างไหมว่าจะหาสาวๆมาแบบว่า
เออก็ถ้าเกิดมีก็อาจจะไม่ได้บอกไปอะครับผม
คือยังไม่คิดเรื่องแฟน
อืมครับผม
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูสเก็ตดาวกันนะคะ
ก็ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที
กลับมาแล้วค่ะ มารีบอัปเดตให้ไว จะได้ไม่พลาดประเด็นนี้ไงคะ
ด้านสาวสวยวัยใสเก้าสุภัสรา ช่วงนี้ดูหายหน้าหายตาไปจากงานอีเวนต์เพราะเจ้าตัวกำลังทุ่มเทเรียนหนักเพื่อหวังจะคว้าเกียรตินิยมมาครองอะแต่ขยันเรียนแบบนี้ไม่ไหวโดนกระแสเมาท์มอยที่ว่าที่ตาสวยขึ้นเนี่ยเพราะไปทำศัลยกรรมมาจริงหรือเปล่าจ๊ะเก้า
อ่ะให้ดู อ่ะให้ดู เนี่ยติดสติกเกอร์เอาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะหนูเป็นคนแบบตามีชั้นอยู่แล้วนะหนูต้องบอกว่าแบบ เราเรามีชั้นตาอยู่แล้วอะคือแบบหนูก็เลยคิดว่าแบบไม่ต้องจำเป็นอะแล้วเดี๋ยวนี้แบบเทคนิคแบบการแต่งหน้ามันเยอะมากๆอะพี่ซึ่งแบบถ้าแบบแต่งดวงตาให้มันดูโตเนี่ยมันง่ายมากเออหนูก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละเทคนิคใหม่
แล้วมีคิดที่อยากจะไปทำบ้างไหม
ถ้ามีเวลาก็คงอยากจะทำนะแต่แบบเราไม่มีเวลาจริงๆอะ ไม่ไม่แอนตี้ค่ะคือถ้ามีเวลาก็ก็คงทำแหละน้องเป็นอาชีพเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรยังไงคะ พี่มิกพี่ชาย ที่บอกว่าถ้าอยากมีลูกให้ไปมาลดีฟ อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้เป็นของสองคู่ชูชื่น มิกเบนซ์ วิกกี้ชาย ที่ให้สัมภาษณ์อย่างจริงจังกับดาวกระจาย ถึงทำเลที่จะไปผลิตทายาทว่าถ้าคิดว่าจะไปเปลี่ยนบรรยากาศและประสบความสำเร็จกลับมาเนี่ย ต้องไปประเทศนี้เท่านั้น
การที่จะไปผลิตน้องควรจะต้องไปประเทศที่ไม่มีอะไรให้ทำ ไปดื่มด่ำบรรยากาศ เช่นมอลดีฟ บรรยากาศมันให้ ดังนั้นมีวิธีเดียวคือเข้าห้องแล้วก็ปล้ำกันครับผม
ก็ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะก็จะได้รู้กันไปว่าใครเป็นใครนะที่นี้
ดังนั้นถ้าทริปปั้มลูกก็ต้องมอลดีฟครับผม ปั๊มครับปั๊มปั๊มลูกคือมอลดีฟครับผม
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากอีพิฟานี่เครื่องประดับจากมิสพิตตี้ แล้วพรุ่งนี้กลับมาดูข่าวบันเทิงครบครับจอ ทางโมเดิร์นไนน์ tv กับมิ้งและดาวกระจายอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้